ที่จะตายจริงๆเหรอ ไม่ยอมรอแม้แต่3 นาที คุณกล้าดูฉันใช่ไหม มีคนกำลังมา รวมคู่รักเซ็กสองคนนี้เข้าด้วยกัน พาฉันไปที่ร้านขายของชำ แขนขาของฉันหักแล้ว ฉันจะดูแลทุกอย่าง หยุดเถอะ หยุดทุกอย่าง สวัสดีคุณเจือง คุณเจืองทำไมคุณถึงมาด้วยตนเองล่ะ มีบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่ ฉันจะจัดการมันทันที สิ่งเล็กๆน้อยๆ มีคนโกหกสองคน แกล้งทำเป็นว่ามาจากสีไห่กรุ๊ปของเรา เจ้านายใหม่ แอบเข้าไปในสถานที่ บทบาทเล็กๆแบบนี้ ฉันมี9วิธีที่จะฆ่าพวกเขา ฉันเชื่อคุณ นายเจือง นายโตฉันขอโทษ ฉันล้มเหลวที่จะควบคุมคนของฉัน ทำให้คุณกลัวแล้ว คุณเจืองคุณระบุคนผิดใช่ไหม คุณโตของโตกรุ๊ป นี่คือนางสาวโตจิงหยู ใช่แล้วลูกสาวของฉัน สาวน้อยผู้น่ารัก โตจิงหยู ฉันถูกไล่ออกจากตระกูลโตเมื่อนานมาแล้ว เงียบๆไว้นะทุกคน กลุ่มโตอะไร หลิวกรุ๊ป ฉันบอกคุณนะ ฉันกำลังเขียนถึงประธานสีไห่กรุ๊ปและโตจิงอยู่โค้งคำนับ เธอเป็นเจ้านายคนใหม่ของฉันจริงๆ ไม่นะคุณคิดผิดแล้ว ฉันไม่ใช่เจ้านายใหม่ของคุณ ฉันจะพูดนะ คุณทำได้อย่างไร เขาเป็นประธานของสีไห่กรุ๊ป คุณเจือง คุณกำลัง คุณล้อเล่นพวกเราทุกคนเหรอ คุณเจืองคุณตลกมากนะ ใส่กางเกงยาวถึงเข่า แต่คุณมีความสุขเร็วเกินไป ใช่แล้ว ฉันแค่ไม่ยอมรับมัน เขาคือเจ้านายคนใหม่ของสีไห่กรุ๊ป เขาไม่ปฏิเสธว่าเขาคือเหล่าหลินจากทั่วทุกมุมโลก คุณเจืองจางเฉียนหยวน ฉันไม่อยากเห็นจินหยู สุนัขตัวนี้กินทุกอย่างทั้งภายในและภายนอก เขาเปิดร้านให้ฉัน คุณกำลังกินหมา ดูถูกคุณโตของเรา ยิงแล้ว คุณโต คุณโตฉันตาบอดจำภูเขาไทเซินไม่ได้ ฉันดูถูกคนอื่นปล่อยฉันไปเถอะ ฉันมีชายชราอยู่เหนือฉัน และชายหนุ่มอยู่ต่ำกว่าฉัน ฉันไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากงาน คุณโตคุณโต ถ้าคุณโชว์ฟันของคุณให้ฉันดู ลืมมันซะ คุณดูโม่ทันให้ฆ่าเขาเหรอ สัมผัสเกล็ดกลับหัวของฉัน ฉันไม่สามารถยืนได้ โมทันไอ้ขยะ คุณกำลังทำอะไรอยู่วะ คุณกล้าตีฉันเหรอ ฉันบอกคุณแล้วว่าโมทันคือสเกลกลับหัวของฉัน ไม่มีใครสามารถสัมผัสมันได้ ใครก็ได้มาเอาไอ้บ้านี่ไปสิ คุณโตคุณโตปล่อยฉันไปเถอะ คุณโตคุณโต ขออนุญาตให้ฉันไปเถอะคุณโต ฉันสามารถให้คุณทุกอย่าง นอกจากนี้ยังสามารถทำลายทุกสิ่งเกี่ยวกับคุณได้อีกด้วย อย่ายุ่งกับฉัน พี่สาวที่ดีของฉัน ตอนนี้ฉันทนไม่ไหวแล้ว วันนี้ฉันมีของขวัญมาให้คุณอีกชิ้น มันเป็นไปไม่ได้ นี่ไม่ใช่ความจริง ไม่มีบางอย่างผิดปกติที่นี่ แต่โมทันเป็นเพียงคนขับรถเรียกรถ ต่อให้ขายไตก็ไม่พอ2,000สวัสดีคุณเจือง รอสักครู่ ฉันชื่อโตจิงอยู่จากตระกูลโตในสีไฮกรุ๊ป เพียงแค่บอกฉัน ทุกอย่างเพิ่งเกิดขึ้น คุณกำลังดำเนินการกับทุกคนหรือไม่ ปลอมจริงๆ ฉันบอกคุณ นายเย่สำหรับสีไฮกรุ๊ป โอนให้นายโตแล้ว นางเย่เกาหน้า เด็กๆอยู่ที่ไหน ตัดสัมพันธ์กับเธอด้วย คุณโง่ทำแบบนี้ได้ยังไงล่ะ ไม่น่าแปลกใจเลยที่โตคานเตียจะน่ารักขนาดนี้ ปรากฏว่าเธอและคุณเย่ ฉันจะถามพ่อของฉันทีหลัง พูดคำไม่กี่คำกับคุณเย่ ฉันจะยอมให้ผู้หญิงคนนั้นชดใช้อย่างแน่นอน ปรากฏว่าจิตใจของผู้คนช่างน่ากลัวจริงๆ โชคดีที่ฉันยังรู้สึกผิดเล็กน้อยต่อโม่ทัน ไม่ต้องกังวล เพียงกลุ่มหลิงเซียวลงทุนนับหมื่นล้าน ไม่แปลกใจ ไม่มีใครสามารถมีอิทธิพลต่อมันได้ พัฒนาการของกลุ่มโต สวัสดี อะไร ดี ข่าวดีเลย ลูกพี่ลูกน้องของฉันชูเฟิงจะกลับมาเร็วๆ นี้ ลูกพี่ลูกน้องของคุณชื่อชูเหรอ เป็นไปได้ไหมว่าเขาเป็นสมาชิกของตระกูลซานเบืองเหรอ จริงอยู่คุณฉลาดมาก คนคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องของซานเบืองจริงๆ ตอนนี้คุณเป็นผู้นำคนใหม่ของวังหลิงเซียว รองจากเทพเจ้าแห่งสงครามและผู้พิทักษ์เท่านั้น คุณวูคุณสุดยอดมาก เขาจะเชิญผู้ใหญ่เช่นนี้ได้อย่างไรล่ะ ให้ฉันดูตอนนี้ ช่างหยิ่งนัก คุณโตชุกรุปกำลังจะขึ้นเวทีแล้ว จัดกิจกรรมรถโชว์ IPO เราควรไล่พวกเขาออกไปไหม โม่ทันคุณคิดอย่างไร พวกเขาไม่สมควรที่ฉันกำหนดเป้าหมายไปที่พวกเขาโดยเฉพาะ คุณไม่สนใจ แต่ฉันอยากช่วยคุณระบายความโกรธ รอรถโชว์ของเธอ ฉันจะแจ้งให้เธอทราบ เธอตาบอดมากแค่ไหน สวัสดีทุกคน ฉันชื่อโตจิงอยู่ประธานกลุ่มโต วันนี้ขอใช้เวทีนี้ ฉันจะทำงานให้กับกลุ่มโต ดำเนินการระดมทุนรอบสุดท้ายก่อนเข้าจดทะเบียน ฉันหวังว่าทุกคนจะสนับสนุนฉัน เดียวกัน กลุ่มโตและฉันจะพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อให้นักลงทุนได้รับผลกำไรสูงสุด ภายใต้การนำของคุณโต โตกรุ๊ปใช้เวลาเพียง3 ปีจากเงินล้าน รับเงินนับหมื่นล้าน ธุรกิจดังกล่าวจะต้องลงทุน บริษัทเม่งหลานของเราลงทุน50 ล้าน เพียงไปเพื่อความงามอันมหัศจรรย์นี้คุณโต ฉันอยากจะลงทุน80 ล้านด้วย คุณโตฉันสามารถเพิ่มเป็น100 ล้านได้ ไม่รู้ว่าฉันโชคดีหรือเปล่า คุณไม่มีโอกาสไปทานอาหารเย็นกับคุณโตอีก ฉันเป็นตัวแทนของหลิงเสี่ยวกรุ๊ป สาขาติ้งไฮ้ ลงทุนหมื่นล้านในกลุ่มโต 20% หลิงเซียวกรุ๊ปลงทุนนับหมื่นล้าน ต้องการหุ้นเพียง 20%นี่ไม่ได้หมายความว่าหลิงเซียวกรุ๊ปรับรู้ว่า การประเมินมูลค่าของกลุ่มโต มีจำนวนถึง 50 พันล้านแล้ว ด้วยการสนับสนุนที่แข็งแกร่งเช่นหลิงเซียวกรุ๊ปตระกูลโตกลัวว่าอีกไม่นานพวกเขาจะแซงหน้าทั้งสี่คน กลายเป็นองค์กรที่ใหญ่ที่สุดในติงไห่ คุณโตสิ่งที่คุณโง่พูดจริงเหรอ ใช่แล้ว ตระกูลโตได้รับความช่วยเหลือจากคุณโง่อย่างแน่นอน โชคดีที่ฉันได้รับการสนับสนุนจากหลิงเซียวกรุ๊ปลงทุนหมื่นล้าน ฉันจะจ่าย300 ล้าน ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของคุณ จากนั้นฉันก็ประกาศ โตกรุ๊ปทุนปัจจุบันอยู่ที่ 1.2 พันล้าน สมบูรณ์ สาวๆ น่าทึ่งมากนัก ต่างจากสาวน่ารักคนนั้น คุณเห็นไหม และเราก็เงียบ คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยการพึ่งพาความสามารถของคุณเอง อย่าเปรียบเทียบฉันกับเธอ ฉันรู้สึกละอายใจมาก คุณต้องคิดกับฉัน ดี ฉันจะไม่ยอมให้คุณหาเงินสักบาท โมทัน คุณไม่เข้าใจสถานการณ์จริงๆเหรอ ฉันผิดหวังในตัวคุณจริงๆ แกล้งทำเป็นกินเหมือนที่คุณเพิ่งทำ มันไม่ดีเหรอ อย่างน้อยที่สุดก็สามารถรักษาส่วนสุดท้ายของร่างกายไว้ได้ ใจดี แล้วฉันจะมอบมันให้กับคุณ คุณมีค่าควร โมทัน ฉันมาแล้ว คุณมาทำอะไรที่นี่ ปีนี้ฉันอยู่คนเดียว คุณกล้าที่จะหยิ่งขนาดนี้ได้ยังไง คุณแต่งเรื่องให้ฉันเรื่องไหน มาที่โมทันและให้ฉันสัมภาษณ์คุณ คุณพูดคำหยาบคายกับฉันแล้วฉันไม่อยู่ที่นี่ แต่ทำไมคุณพูดไม่ดีถึงโตคานเตียบล่ะ ฉันบอกคุณแล้วว่า ไม่จำเป็นต้องรักษาหน้าไว้สำหรับพวกเขา ฉันจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะ ฉันไม่รู้จักเย่หนานเทียน สีไห่กรุ๊ปคือโมทัน เพิ่งซื้อมาให้คุณ คุณสามารถหลอกลวงตัวเองได้ แต่อย่าดูถูกสติปัญญาของเรา โมทันได้เงินที่ไหนมาซื้อให้คุณล่ะ สีไห่กรุ๊ปที่มีมูลค่าตลาด200 แสนล้าน ความสามารถของเขาอยู่นอกเหนือจินตนาการของคุณ คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องของคุณ สมองข้างหนึ่งสอบไม่ผ่านทั้ง3ข้อ ใช้เวลาเพียง3 ปีเท่านั้น กลุ่มโตก็ทำได้ จะสามารถไปถึงระดับหมื่นล้านได้หรือไม่ คุณคิดว่าแค่บทบาทเล็กๆอย่างโมกิฟอง ฉันมีความสามารถที่จะช่วยให้คุณได้รับมัน การลงทุนของหลิงเซียวกรุ๊ปนับหมื่นล้าน ทุกสิ่งอยู่ที่นี่ โมทันคอยช่วยเหลือคุณอยู่เบื้องหลังอย่างเงียบๆ หากไม่มีโมทันคุณก็ไม่มีอะไรเลย ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆว่า ด้วยสมองโตจริงอยู่ของคุณ จะรับจากเย่หนานเทียนได้ยังไง รับได้จากสีไห่กรุ๊ป โมทัน คุณไปผิดทางแล้ว มีพรสวรรค์ในการหลอกลวงผู้อื่น ถ้าไปทำธุรกิจก็ไม่รวยเร็วๆนี้ คุณนะคุณชื่นชมเขามากเกินไปแล้วนะ จะมีคนโง่มากมายในโลกได้อย่างไรล่ะ ฉันถูกชายคนนี้โม่ทันหลอก ถ้าเขาไปทำธุรกิจ แล้วอย่าอดอาหาร โตคานเตีย ฉันขอเตือนคุณเป็นครั้งสุดท้าย กลุ่มโตจะเป็นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้หรือไม่ มันขึ้นอยู่กับความพยายามของฉัน และความช่วยเหลือของคุณโต กับคุณโมทัน มันไม่สำคัญเลย โมทันฉันต้องการที่จะต่อสู้กลับ ปล่อยมันไป หากฟ้าถล่มฉันจะรั้งมันไว้ ดีเลย วันนี้ฉันจะทิ้งคุณ คนตาบอดเหล่านี้เข้าใจ มังกรที่แท้จริงไม่สามารถรุกรานได้หมายความว่าอย่างไร ไม่ใช่ว่าคุณไม่เชื่อ สีหายกรุ๊ปถูกส่งโดยโมทัน อย่าไว้ใจกลุ่มโต เขาเติบโตขึ้นมาด้วยความช่วยเหลือของโมทัน ไม่เชื่อ หลิงเซียวกรุ๊ปลงทุนนับหมื่นล้าน ได้ส่งมาโดยโมทัน ดีเลย ทั้งหมดเป็นเพราะคุณบังคับฉัน